สวัสดีค่ะ พี่ฟีฟีจาก Fiefy's Specialty Cafe นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อากาศหนาวเนาะ หลังจากคราวที่แล้วที่คลิปเทคนิคการหางานในคาเฟ่ได้ไปลองทำกันหรือยังคะ ไปปรับใช้กันหรือยัง อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ได้งานกันไหม หวังว่าเออคงช่วยเป็นทิปเล็กๆน้อยๆให้เนาะ วันนี้เนี่ยพี่ฟีฟีก็จะมาพูดต่อจากเรื่องเมื่อวันนั้นเนาะข่าวคลิปคราวที่แล้ว ก็มีน้องๆถามเข้ามาว่าเออจะหางานอะไรยังไงที่ไหน แล้วก็มีความแตกต่างยังไง ถ้าเกิดเราย้ายมาในแอดิเลดเนาะเราก็ไม่ยังไม่รู้เนาะว่าจะเริ่มกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพี่ฟีฟีเนี่ยก็คือจะแบ่งออกเป็นคาเฟ่ที่นี่เนี่ยก็เราดู location ก่อนนะคะ location ก็คือสถานที่ว่าสถานที่ของคาเฟ่ที่เราอยากจะทำเนี่ยอยู่ที่ไหน มันก็จะอาจจะหาคาเฟ่ที่แบบใกล้บ้าน หรือคาเฟ่ที่ใกล้มหาลัยหรือใกล้โรงเรียนนะคะ ก็คืออันนี้ก็สำคัญเพราะว่างานคาเฟ่นี่ค่อนข้างเช้าเนาะถ้าเกิดสมมติว่าเราหาที่ที่มันสะดวกกับเราเนี่ยมันก็จะดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องตื่นเช้าไปทำงานเช้าทุกวันอย่างบางเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยนะคะหางานแถวบ้านคือใกล้บ้านเดินทางสะดวกใกล้บ้านเพื่อที่จะบอกว่าจะทำงานในวันหยุดนะคะวันที่เขาหยุดจากเรียนหนังสือ แต่เด็กบางคนเนี่ยก็อยากจะหางานที่แบบใกล้มหาลัย ก็คือหมายความว่าเขาอาจจะแบบไปทำงานช่วงเช้านะคะทำงานเสร็จแล้วก็ไปเรียนที่มหาลัยเลย ก็คืออาจจะมีเรียนช่วงบ่าย อันนี้ก็ต้องดูว่าเออเราถนัดเหมาะเหมาะยังไงกับตารางเรียนหรือว่าตารางการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนาะในในคาเฟ่ของที่นี่เนี่ยก็จะมีลักษณะอยู่แบ่งใหญ่ๆนะคะสำหรับพี่ฟีฟี่เนี่ยก็มีอยู่สองประเภทก็คืออยู่ในเมืองหรืออยู่นอกเมืองก็คืออยู่ใน ซี บี ดี หรือว่าอยู่ที่ suburb นะคะก็คือความแตกต่างก็คือการที่เราอยู่อยู่อยู่ใน ซี บี ดี เนี่ยเวลาทำงานก็คือจะค่อนข้างแตกต่างกันก็คืออาจจะเช้ามากก็คือบางคาเฟ่ที่ ซี บี ดี เนี่ยก็คือเปิดตั้งแต่หกโมงถึงหกโมงครึ่งเลยนะคะแล้วก็อาจจะยุ่งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเงียบทีนี้เนี่ยถ้าเกิดนักเรียนที่แบบว่าเรียนช่วงบ่ายอันนี้เนี่ยใน ซี บี ดี ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะคะที่แบบว่าเราจะแบบหางานช่วงเช้าได้นะคะส่วนถ้าเกิดเป็นช่วงในในใน suburb หรือว่าอยู่แบบอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ยอันนี้เขาก็จะอาจจะแบบเปิดสายหน่อยนะคะบางคาเฟ่นี่อาจจะเปิดแบบประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงแต่คาเฟ่บางที่ใน suburb เนี่ยเขาก็จะเปิดถึงเย็นหน่อยก็คือว่าจะอยู่ไปถึงแบบประมาณสัก สี่ห้าโมง แต่ว่าคาเฟ่ในในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยสองโมงสามโมงก็ปิดกันละ อันนี้ก็คือแบบว่า ก็มีความแตกต่างที่แบบไม่เหมือนกันเวลาทำงานเนาะก็ลองดูกันนะคะ ส่วนทีนี้เนี่ยอีกประเภทหนึ่งที่สามารถจะแบ่งคาเฟ่ที่นี่ได้เนี่ยก็คือนอกจาก สถานที่ location แล้วเนี่ยก็คือขนาดขนาดของคาเฟ่นะคะก็คือจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่แบ่งกันยังไงก็คืออาจจะเป็นมีแบบ ขนาดเล็ก แบบ boutique cafe อย่างที่เมืองไทยเราเรียกกันเนาะก็อาจจะเป็นแบบว่าขนาดเล็ก boutique cafe หรือว่าไม่ก็ที่นี่เขาจะเรียกเป็นแบบว่า take away cafe นะคะก็คือแบบว่าขนาดไม่เกิน ห้าสิบ ตารางเมตรที่นี่เนาะ ห้าสิบ square meter นะคะ แล้วก็อีกคาเฟ่ประเภทหนึ่งนะคะที่จะหา จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็นคาเฟ่ breakfast นะคะคือจะเป็นเป็น ขาย กาแฟแล้วก็มีอาหารเช้าด้วย อันนี้เขาจะมีครัวทำครัวนะคะแบบว่าอ่าก็จะเป็น full breakfast เลย แล้วก็อาจจะเสิร์ฟ lunch ด้วยนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นคาเฟ่ restaurant อันนี้ส่วนใหญ่คาเฟ่ restaurant เนี่ยจะมี license ด้วยก็คือเขาจะแบบเปิดเปิดแบบ breakfast lunch แล้วก็ dinner นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยถามว่าเนื้องานเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ เนื้องานเนี่ยสำหรับพี่ฟิฟี่แล้วเนี่ยความแตกต่างกันก็คือ ถ้าเกิดเป็นเหมือนว่าแบบคาเฟ่เล็กๆ small boutique cafe หรือ take away cafe เนี่ยส่วนใหญ่ก็งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำกาแฟ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอุ่นแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำ food prep เล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือมันจะว่าอาจจะเป็นอยู่เป็นงาน แบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าต้องต้องต้องทำแบบ ครัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคาเฟ่ breakfast หรือว่าคาเฟ่ restaurant license เนี่ยคาเฟ่ breakfast เนี่ยบางทีเนี่ยพนักงานก็อาจจะต้องช่วยเหมือนกับ หั่นผักบ้างอะไรบ้างแล้วแต่อันนี้ก็คือแบบว่าขนาดเขาจะยังไม่ใหญ่มากก็อาจจะมีพนักงานที่ที่อยู่ในครัวทำครัวต่างหากแต่ว่าบางทีเนี่ยก็ถึงถ้าเกิดช่วง เงียบๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องช่วยเขาบ้างนะคะก็อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่แต่เจ้าของร้านแต่ละร้านแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีแบบให้ช่วยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแบบว่าอาจจะทำ food prep แบบเอาแฮม and cheese ครัวซองอะไรเงี้ยใส่ลง เดี๋ยวทำแซนด์วิชอะไรเนี่ยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคาเฟ่ restaurant และมี license ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีพนักงานทำครัวแยกต่างหากนะคะ ก็เราก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรมากก็คือจะจะเป็นแค่ข้างหน้านะคะอยู่ข้างหน้าทำกาแฟแล้วก็เป็น front ก็คืออาจจะช่วยเสิร์ฟนะคะทีนี้อันนี้เป็น ประเภทของคาเฟ่ก็คือในแบ่งตามขนาดหรือว่าแต่งตาม location นะคะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงตำแหน่ง position ต่างๆ ที่แบบว่าเวลาคาเฟ่ต่างๆก็หาพนักงานเนาะก็มีความแตกต่างยังไง เพราะว่าบางทีเขาเขียนเวลาเขียนในตำแหน่งเวลาเขาหาพนักงานเนี่ยเขาหาพนักงานที่แบบไม่เหมือนกันก็คืออย่างเช่น ถ้าข้อแตกต่างเลยหลักๆนะอย่างเช่น สมมติว่าบางโฆษณาบาง ad บางตัวเงี้ยเขาบอกว่าเขาหาบาริสต้าหรือว่าหาบาริสต้า all rounder นะคะอย่างเงี้ยก็มีความแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงบาริสต้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาหาบาริสต้าเลยเนี่ยก็คือจะสำหรับบาริสต้าที่ชงกาแฟ คือเขาหน้าที่หลักก็คืออยู่ที่เครื่องกาแฟ อาจจะมี customer service เสิร์ฟลูกค้าบ้าง หรือว่าอาจจะต้องไป key till แบบรับออเดอร์บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะต้องเอายกกาแฟไปเสิร์ฟลูกค้าบ้าง แต่ว่าหน้าที่ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยก็จะวนๆอยู่กับเครื่องกาแฟนะคะ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคาเฟ่ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าคาเฟ่ขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีพนักงานแต่ละแต่ละตำแหน่งแต่ละจุดเนาะในการทำงานอย่างเช่น คนที่ยืนเสิร์ฟเขาก็จะเสิร์ฟอย่างเดียว คนที่ชงกาแฟเขาก็ชงกาแฟอย่างเดียว คนที่ยกกาแฟไปเสิร์ฟเขาก็ยกกาแฟอย่างเดียว หรือว่าคนที่ล้างจานเขาก็ล้างจานอย่างเดียว แต่ว่าในในบางกรณีที่มีวันที่เขาอาจจะแบบคนขาด หรือว่าวันที่วันที่แบบเขาไม่ค่อยยุ่งอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะให้เราทำในตำแหน่งพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าคือไม่ใช่หน้าที่หลักของเรานะคะ ทีนี้มาพูดถึง Barista All Rounder นะคะ Barista All Rounder นี่คืออะไร Barista All Rounder นี่ก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเป็นชงกาแฟเป็นด้วย แล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยนะคะไอ้อย่างอื่นเนี่ยคืออะไรบ้างก็แล้วแต่แต่แต่ละคาเฟ่เลยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น Barista All Rounder เนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆเล็กๆนะคะบูติกอ่า specialty coffee อะไรอย่างเงี้ย cool cool chic chic เนาะก็คือแบบจะเป็นร้านเล็กลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการหาคนที่คือทำกาแฟได้แล้วก็ให้ช่วยอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นต้องเสิร์ฟนะคะต้องต้องเอาเอากาแฟไปให้ลูกค้าต้องอ่าเสิร์ฟเหมือนกับว่ารับออเดอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะต้องอาจจะช่วยทำ food prep ด้วยใน Barista All Rounder นี่คือทำทำกาแฟแล้วก็ทำอย่างอื่นทำทุกๆอย่างที่ที่ที่จำเป็นในร้านอย่างเช่นบอกว่าอาจจะต้องอ่า ทำแซนด์วิช อาอาจจะต้องทำบางทีเนี่ยอาจบางบางร้านเนี่ยเขาก็แบบว่าให้เราทำเครื่องดื่มแบบเครื่องดื่มเย็นอะไรเงี้ยเนาะเป็นแบบว่าเป็น กาแฟปั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้ก็เป็นหน้าที่เราด้วย หรือบางทีเนี่ยก็คืออาจจะต้องล้างจานด้วย แล้วก็เป็น general cleaning อย่างอื่นนะคะ ที่แบบว่าจำเป็นก็คือ ไม่ได้แค่ชงกาแฟอย่างเดียวก็คือชงกาแฟและอย่างอื่นนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือเวลาเราอ่านโฆษณาเนาะว่าแบบในในโฆษณาเนี่ยเขาต้องการหาอะไรนะคะแล้วก็แล้วก็ สมัครงานให้มันถูกต้องเนาะ ทีนี้เนี่ยมันก็มี ตำแหน่งงานอื่นๆอีกที่มันอยู่ในเกี่ยวข้องใน ตัวของคาเฟ่เนาะที่บางทีเนี่ยเขาก็ อาจจะใช้ชื่อเรียกแบบนี้ ก็อาจจะเป็น Cafe Attendant Cafe Assistant หรือว่า Cafe All-Rounder อันนี้นะคะก็คือ สาม ชื่อเนี้ยมันก็จะมีอยู่ใน Hospitality Ad หรือว่าในในในการหาพนักงานในคาเฟ่หรือว่าใน ร้านอาหารที่นี่เนาะก็คือถามว่า พวกนี้เนี่ยคืออะไร อันนี้คือทำทุกอย่างเลย ถ้าเกิดเขาเน้นว่าเป็น Cafe Assistant หรือว่า Cafe Attendant หรือว่า Cafe All-Rounder เนี่ยก็คือ เขาจะไม่เน้นกาแฟเท่าไหร่ ก็คือแบบว่าถ้า you ทำเป็นช่วยได้ก็ดี ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดแต่ว่าหลักๆแล้วคือจะทำอย่างอื่นเสิร์ฟลูกค้า เอากาแฟไปเสิร์ฟ เก็บจานล้างจานทำอ่าทำทำแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยก็คือหน้าที่อื่นๆจะเป็นหลัก แล้วก็ ชงกาแฟด้วยอาจจะได้ชงกาแฟช่วงที่ตัวบาริสต้าเขาไม่อยู่นะคะ ก็คือเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาเขาโฆษณาอย่างนี้คือหมายถึงว่าเขา ว่า you ไม่จำเป็นต้องแบบอ่าเป็นกาแฟเป็นหลักนะคะ ก็คือแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าข้อดีของอันนี้คืออะไรสำหรับเด็กน้องๆที่แบบไม่มีประสบการณ์ หรือว่าอยากได้ประสบการณ์เนี่ยเวลาเราสัมภาษณ์หรือสมัครงานเนี่ยเวลาเลือกสมัครงาน ถ้าเกิดเราเลือกไปว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนาะเราเพิ่งไปเรียนมา อย่างเช่นไปเรียนมาสองวันอย่างเงี้ยเราก็ได้ประสบการณ์จากการเรียน แต่เรายังไม่มีประสบการณ์จริงนะคะ แล้วหนูอยากจะเข้าวงการเนี่ยพี่แนะนำให้ดู หางานในตำแหน่ง นี้ก็คือ Cafe Attendant Cafe Assistant หรือว่า Cafe All-Rounder นะคะ ก็คือ สาม ตำแหน่งนี้คือจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ก้าวขาเข้าไปในวงการแล้ว ใกล้มันใกล้เข้าไปในกับกับเครื่องเครื่องกาแฟมากขึ้น คือสมมติว่าเราเข้าไปทำอย่างอื่น แล้วถ้าเกิดเรา เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใช่ไหมเราก็ฉายแวว ในช่วงที่แบบว่าบาริสต้าเข้าไปห้องน้ำในช่วงที่บาริสต้าเขาไปเบรกเนี่ยเราก็มีโอกาสนะคะได้แบบว่า ฉายแสงเนาะเราก็แบบไปเลยช่วงที่เขาแบบไม่อยู่ไม่ว่างหรือว่าเราอยากจะแบบว่าโชว์ของอะไรเงี้ยเราก็คือใช้โอกาสช่วงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวิธีง่ายที่สุดเวลาที่เราจะหางานและจะก้าวเท้าเข้าวงการเนาะสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ตรงหรือว่าเคยแค่ไปเรียนมาหรือเคยแค่เคยไปฝึกงานมาแล้ว แต่ในเมื่อฝึกงานมาแล้วเวลาเราฝึกเนี่ยมันก็ไม่ได้ฝึกเป็นบาริสต้าตรงๆนึกออกป่ะมันก็ไปฝึกงานในคาเฟ่โดยส่วนใหญ่แล้วนะเวลาที่เราไปทำ work experience อย่างเงี้ยก็อาจจะได้ชงกาแฟนิดๆหน่อยๆแต่ก็คือแบบไม่ได้แบบ เป็นทำกาแฟ แบบตรงช่วง coffee rush ที่เราก็ยุ่ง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 กันอย่างเงี้ยเขาก็เราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปได้ทำ work experience ไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็อยากที่จะแบบว่าไปต่อนะโดยส่วนใหญ่แล้ว work experience เนี่ยก็อาจจะทำกันแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ชั่วโมง หลังจากนั้นนะเราจะไปต่อยังไง เราก็โอเค แทนที่เราจะไปทำ work experience ต่ออย่างเงี้ย เราก็หางาน ทีนี้เวลาเรามองหางานเนี่ยเราจะหางานยังไงที่ให้เรา เข้าวงการได้ ก็คืออย่าเพิ่งหางานที่เป็นบาริสต้า นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราแบบชั่วโมงบินยังไม่สูงอะไรเงี้ยเรายังแบบ เรายังแบบประสบการณ์ยังไม่แน่นอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะหางานแบบหาประสบการณ์ต่อ แต่ว่าไม่ใช่ work experience ละ เราจะเข้าไปทำงานจริง เราสามารถหางานตำแหน่งที่เป็น Cafe All-Rounder หรือว่า Cafe Assistant หรือว่า Cafe Attendant ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีโอกาสเข้าไปทำงานจริงละ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสเข้าไป ได้ช่วงที่แบบไปช่วยไง เพราะว่าเราเนี่ย ทำงานแล้วใช่ไหม เราก็จะช่วยเขาได้ถ้าเกิดสมมติว่าพนักงานเขาบาริสต้าเขาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำหรือว่าช่วงเบรกช่วงเบรกเนี่ยคือจะแบบ เยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยมมากเรามีโอกาสได้ฉายแสงสุดๆ เพราะว่าเขาจะไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าได้ทำอ่าเข้าไปทำเป็น Cafe All-Rounder หรือว่า Cafe Assistant หรือว่า Cafe Attendant แล้วเนี่ย ถามว่าช่วงบ่ายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยโดยเฉพาะแบบคาเฟ่ในเมืองเนาะแต่โดยทั่วๆไปก็คือคาเฟ่อื่นๆยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดเป็นคาเฟ่ที่อยู่ใน suburb เนาะที่ไม่ได้อยู่ในเมืองที่เขาเปิดอ่ะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะยุ่ง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยุ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย บาริสต้าเขาก็คือ ไม่ได้ shift นั้น เพราะว่ามันไม่ยุ่งมันไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่า ให้บาริสต้ามาทำก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คาเฟ่ all-rounder อย่างเรานี่แหละ ที่จะมีโอกาสได้ฉายแสงได้โชว์ของนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีพื้นฐานปุ๊บเนี่ยช่วงเวลาที่เขาไม่ยุ่ง หรือว่าช่วงเวลาที่บาริสต้าไม่อยู่ หรือว่าช่วงเวลา shift ที่บาริสต้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าของเขารู้เนี่ยว่าเรามีพื้นฐานแล้วเราก็มีความสนใจ ตรงนี้เนี่ยพอสมมุติว่ามันมีจังหวะปุ๊บเขาก็จะคิดถึงเรา แล้วเราก็สามารถจะเข้าไปทำกาแฟได้ แล้วเราก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ เข้าไปทำกาแฟแล้วดูออเดอร์ แล้วก็จัดสรรออเดอร์ต่างๆ อันนี้ก็คือสำคัญมากประสบการณ์จริงกับ บนเครื่องนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือเราไปเรียนแล้วก็ ชงแค่แก้วสองแก้วเนาะ อันนี้เกิดสมมติว่าเขามีสิบแก้วขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงเป็นอ่าเป็น flow ของงานเนี่ย flow ของการทำ barista เนี่ย manage เป็น order management เนี่ยนะคะ เราทำยังไง อันนี้ก็คือสำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลังจาก จบ work experience แล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะหางานต่อ พี่แนะนำว่า แต่ถ้าเกิดหนูเก่งนะ หนูหนูหนูเก่งแล้วหนูแบบเรียนรู้เร็ว แล้วช่วง work experience เนี่ยเขา offer you barista เลยอะไรเงี้ยแล้วไปหางาน barista เลย เราได้เลย you you มั่นใจเนี่ย you ก็เอาเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่า you ยังไม่แน่ใจ แล้วก็แบบว่าอยากที่จะแบบว่าได้ ได้ประสบงานต่อและทำงานต่อในในในอ่าในคาเฟ่เนาะอยากจะก้าวเท้าเข้ามาทำงานจริงๆ เราไปทำงาน work experience เราก็ไม่ได้เงินเนาะเราจะทำตลอดชีวิตเงี้ยมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้งานแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะได้รายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือสมัครงานให้ถูกตำแหน่ง นะคะ อย่าไปคิดว่า เอ้ย เราไม่ได้เป็นบาริสต้าเราไม่ได้ทำงาน เราไม่ได้ไม่ได้ทำกาแฟ อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าเราก้าวเข้าไปแล้วเนี่ย เราอยู่ในนั้นแล้วเนี่ย คือมันใกล้แล้วแค่แค่โอกาสที่เราได้โชว์ของเท่านั้นเอง แล้วโอกาสมันเยอะมาก เพราะว่าบาริสต้าก็ไม่สามารถจะยืนอยู่ตรงนั้นตลอด ช่วงเวลาการทำงานใช่ไหมเขาก็ต้องไปเบรกไปพัก ไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย เออพวกช่วงจังหวะพวกนี้คือเราอะ ก็มีโอกาสได้ฉายแสงนะคะ ก็คือว่า อย่าไปคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้งานบาริสต้าฉันไม่เอาฉันไม่ทำอย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าอันนี้มันเป็นจุดเริ่มอย่างพี่ฟิฟี่อย่างเงี้ยเข้าไปก็คือเป็นอ่า cafe all-rounder ก่อนเลยตอนออฟฟิศอ่าตอนแรกเนาะที่แบบว่าเข้าไปทำงานคาเฟ่แรกที่เราเข้ารับเราเข้าเนาะพี่ก็ไปทำคาเฟ่ all-rounder เลย แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าเอาเอาเอากาแฟไปเสิร์ฟหรือว่ารับออเดอร์อย่างเงี้ย กวาดพื้นเช็ดพื้นนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่า เราก็สนใจเนาะอ่าเราก็ถามบาริสต้าเขาบอกทำมันนู่นทำนี่ยังไง แล้วช่วงจังหวะที่เขาจะไม่ยุ่งมากๆเนี่ยเขาก็จะอ่ะลอง นะคะ ลองลองแล้วก็คือเขาเห็นเอาเราทำได้อะไรได้ แล้วเราก็ได้ไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นใบเปิดทางอย่างหนึ่งที่เราได้ก้าวเข้าไป เหมือนกับใกล้เครื่องกาแฟนึกออกไหมเวลาเราทำงานเนี่ยอยู่ในคาเฟ่เนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าแบบโอ้มันใกล้แค่เอื้อมแต่มันดูไกลจังเลย คือเราเราเราใกล้แต่เอื้อมไม่ถึง เพราะว่าเขามีบาริสต้าของเขาอยู่แล้ว แล้วเราไม่มีจังหวะที่ได้แบบคือเราไม่ประสบการณ์อะแต่เราไม่ได้เข้าไปนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในถ้าเราเข้าไปใน อยู่ใน วงจรวงการนั้นแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในร้านเข้าไปทำงาน เครื่องกาแฟมันแค่เอื้อมนะคะ มันแค่ต้องรอโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันสำคัญกับเรามากเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเข้าวงการเนาะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีทิปง่ายๆ ที่แบบว่าหลังจากที่เรามี work experience แล้ว แล้วเราอยากจะไปต่อ แล้วจะมองหางานตำแหน่งไหนที่เราจะสามารถเข้าไปในงานคาเฟ่ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยได้เร็วมากนะคะ ก็คืออย่าจะไปอย่าไปคิดว่าฉันเรียนมาแล้ว ฉันมีประสบการณ์แล้ว ฉันผ่าน work experience แล้ว ฉันจะหางานแค่บาริสต้าเท่านั้นนะคะตำแหน่งอื่นก็ได้ในในในคาเฟ่เราก็สามารถจะเข้าไปก่อน แล้วก็เราก็หาเวลาที่เราจะได้ฉายแสงโชว์ของของเราเนาะก็คืออันนี้เนี่ยก็เป็นทิปเล็กๆ น้อยๆนะคะ อยากให้แบบว่าน้องๆอ่ะลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคำถามอะไรนะคะ ถามมาได้เลยข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ฟิฟี่มาตอบ นี่ก็มีน้องมาหาที่คาเฟ่แล้วก็มาถามเยอะเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะมาคุยถึงเรื่องการเรียนนะคะ การสมัครคอร์สบาริสต้าอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยเราต้องดูอะไรบ้าง แล้วเขาสอนเนี่ยเราควรที่แบบว่าจะดูเนื้อหาว่าเขาจะสอนอะไรบ้างแล้ว เราควรจะเป็นอะไรบ้างต้องรู้อะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยเทคนิคการการเรียนบาริสต้าเนี่ยก็มันมีเทคนิคในการทำกาแฟมากมายเลยทีนี้ต้องมาดูกันว่าเราจะเลือกเรียนคอร์สไหนดี แล้วก็โรงเรียนไหนดี แล้วก็แบบไหนถึงจะเหมาะกับเรา แล้วก็เป็นเอาไปแบบใช้ได้จริงเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวมาคุยกันทริปหน้า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้อะไรก่อนเนี่ยถามมาได้เลยนะคะ พี่ฟิฟีก็อยู่ที่ร้านทุกวันนะคะ ห้าสิบ Flinders Street Fifi Specialty Cafe นะคะ ถ้าเกิดมีใครว่างก็แวะเวียนมาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ